เป็นบรรยากาศแห่งค่ำคืนครับ พนักงานขายตอนกลางคืน โอ้ แต่ตอนนี้ดูรถสวยมากนะครับ ครับ อันร้านตรงนี้มันจะอยู่ตรงนะครับ อยู่ตรงบริเวณนะครับ จะอยู่ตรงบริเวณที่นะฮะ ข้างแม่น้ำน่าน ตรงนี้ จะมีทั้งร้านหมูกระทะ แล้วก็ร้านหม่าล่านะครับ อยู่ตรงหลังโรงพยาบาลนะฮะ สัมภาษณ์พนักงานหน่อยครับ วันนี้เป็นยังขายยังไงครับ บรรยากาศอย่างนี้
วันนี้ก็รู้สึกว่าขายดีครับผม
ขายดีไม่ใช่ขายนมเหรอครับ
ครับผม
ขายนมใช่ไหมครับ
ครับ ขายนมครับผม
และนมดีไหมครับ
ขายนม นมก็ดีครับผม
โอ้ ครับผม
คนขายหน้าตาก็ดีนะครับผม
โอ้ ครับ อันนี้มาจากช่องไหนเนี่ย
ช่อง 7 ครับผม
ฮะ ช่องหมอชัยโย
อ๋อ ช่องคุณหมอชัยโย พี่โอม เดี๋ยวไปหน้ามอกันนะ
ครับ